สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกแล้วนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็มีคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอีกเช่นเคยครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ก็ยังเป็นคอมเมนต์ของชาวอาเซียนนะครับ สืบเนื่องจากประเด็นร้อนในกีฬาซีเกมที่เกิดขึ้น ระหว่างไทยกับกัมพูชา หลังจากที่เจ้าภาพกีฬาซีเกม 2023 อย่างกัมพูชา ได้ประกาศจะไม่ใช้ชื่อของมวยไทยในซีเกมครั้งนี้ และได้ประกาศเปลี่ยนเป็นชื่อกุน ขแมร์ โดยอ้างว่าเป็นศิลปะการป้องกันตัวของชาติเจ้าภาพ แต่มีการเปิดเผยว่ากัมพูชาได้นำ Technical Handbook ของไทย ซึ่งเป็นคู่มือการแข่งขันไปใช้ทั้งหมด เท่ากับว่ากติกาทุกอย่างเหมือนกันทุกประการ ต่างกันแค่ชื่อ เรียกจากมวยเป็นกุน ขแมร์เท่านั้น ซึ่งสภาโอลิมปิกแห่งเอเชีย และคณะกรรมการโอลิมปิกสากล ได้ทำหนังสือแจ้งไปแล้วว่า ถ้าจะจัดกุน ขแมร์ต้องมีคำว่ามวยในวงเล็บ และให้อิฟมารับรอง แต่ทางฝั่งเจ้าภาพก็ยังไม่มีการแก้ไขใดๆนะครับ และทางสหพันธ์มวยไทยนานาชาติหรืออิฟมาก็ประกาศยืนยันในทิศทางเดียวกันว่า กีฬามวยไทยและคิกบ็อกซิ่งในซีเกมจะต้องใช้ชื่อมวยเท่านั้น เพราะแม้จะเปลี่ยนชื่อไป แต่กติกาของกีฬาชนิดนี้ทุกอย่างยังคงเหมือนมวยไทย พร้อมประกาศด้วยว่า หากชาติใดส่งนักกีฬาเข้าการแข่งขันรายการดังกล่าว ก็จะถูกแบนจากแมตช์ที่อิฟมารับรองอย่างแน่นอน แต่ดูเหมือนว่าทางกัมพูชาก็ไม่หวั่นนะครับ ประกาศว่าจะจัดกุน ขแมร์ต่อไป และก็ประกาศว่าจะแบนมวยไทยกลับเช่นกันสำหรับซีเกมในปี 2025 ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพครับ ก็ต้องติดตามกันว่าสุดท้ายแล้วกุน ขแมร์จะได้จัดการแข่งขันในซีเกมครั้งนี้หรือไม่ จากประเด็นร้อนนี้ทางเพจอาเซียนฟุตบอลก็ได้โพสต์เกี่ยวกับประเด็นนี้เช่นกันครับ และก็มีชาวอาเซียนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยครับ เราไปฟังคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกันครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่จะไปฟังคอมเมนต์ก็รบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังคอมเมนต์กันได้เลยครับ คอมเมนต์ของชาวอาเซียนคนแรกครับเป็นชาวเวียดนามได้คอมเมนต์ว่าทำไมไม่พัฒนาเป็น2ศิลปะการต่อสู้ทำไมชอบเถียงกันตลอด และก็มีชาวกัมพูชานะครับมาตอบกลับว่า คุณไม่รู้หรอกว่าประวัติศาสตร์ของกุน ขแมร์ต้นฉบับมาจากกัมพูชา และพอไทยลอกก็เอามาเปลี่ยนชื่อเป็นมวยไทย คุณคิดยังไง ซึ่งจริงๆก็มีอีกหลายคอมเมนต์นะครับ มาตอบกลับกันไปมาจากคอมเมนต์ของชาวเวียดนามท่านแรก คอมเมนต์ของคนต่อมาครับเป็นชาวเวียดนามเช่นกันคอมเมนต์ว่า กัมพูชาประเทศเล็กๆแต่หยิ่งยโส กับครั้งแรกที่ได้จัดซีเกมมีปัญหาเยอะมาก คอมเมนต์ของคนต่อมาครับคอมเมนต์ว่า แคนโบเดียมีประวัติศาสตร์อารยธรรมที่ยาวนานที่สุด บทพิสูจน์ที่นครวัด ซึ่งจากคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาคนนี้ครับมีคนไทยมาตอบกลับว่า กำแพงนั้นถูกแก้ไขอย่างต่อเนื่องมันเป็นของปลอม คอมเมนต์ของคนต่อมาครับเป็นชาวกัมพูชามาคอมเมนต์ว่า ทำไมชาวไทยต้องกังวลอย่างจริงจังเกี่ยวกับชื่อเหล่านี้ วงเล็บกุน ขแมร์ของกัมพูชา ปัญหาหลักของคุณคืออะไรทุกประเทศสามารถมีชื่อกีฬาเป็นของตนเองได้เมื่อเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน จากคอมเมนต์ชาวกัมพูชาคนนี้นะครับมีชาวไทยคนหนึ่งมาตอบกลับว่า ชาวกัมพูชาต้องสร้างกฎใหม่ขึ้นมาสำหรับกีฬาของคนอย่าใช้กฎจากผู้อื่นแค่นั้นแหละ อย่าคัดลอกกฎจากกีฬาอื่นๆและอ้างสิทธิ์ว่ามันเป็นกีฬาของคุณเอง คอมเมนต์ของคนต่อมาครับคอมเมนต์ว่า กัมพูชาหยุดเคลมที่ดินแล้วในตอนนี้แต่ขอเคลมศิลปะการป้องกันตัวแทน คอมเมนต์ของคนต่อมาครับคอมเมนต์ว่า ศิลปะการป้องกันตัวของเขมรมีมาตั้งแต่ประเทศไทยยังไม่เกิด และคนไทยบอกว่าศิลปะการต่อสู้ของเขมรคัดลอกมาจากพวกเขา คอมเมนต์ของคนต่อมาครับบอกว่า ไม่ใช่แค่อินโดนีเซียและมาเลเซียนะพี่ชายที่มีปัญหาเกี่ยวกับอาหารศิลปะหรือแม้แต่วัฒนธรรม ยังมีกัมพูชาและประเทศไทยที่มีลักษณะคล้ายคลึงทางวัฒนธรรมมากมาย และก็มีคอมเมนต์ตอบกลับจากชาวอินโดนีเซียคนหนึ่งว่า ประวัติศาสตร์ถูกเขียนขึ้นโดยผู้ชนะ คอมเมนต์ของคนถัดมาครับแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ข่าวดีสำหรับประเทศอื่นที่จะได้รับเหรียญทองและเหรียญเงิน คอมเมนต์ของชาวอาเซียนคนต่อมาครับเป็นชาวเวียดนามคอมเมนต์ว่า ยินดีต้อนรับสู่ Cambodia Local Sea Games เพราะเราต้องการเหรียญทองเพิ่มเราจึงทำเช่นนี้ เราหวังว่าคุณจะเข้าใจขอให้ทุกคนโชคดีจากกัมพูชา คอมเมนต์ของคนต่อมาครับบอกว่า ไม่สิน่าจะชื่อองค์บากมากกว่า คอมเมนต์ของคนถัดมาครับคอมเมนต์ว่า ฉันรู้จักเพียงโทนี่จาในองค์บากต้มยำกุ้งและบริการฟิล์ม คอมเมนต์ของคนถัดมาครับคอมเมนต์ว่า แล้วศิลปะการป้องกันตัวนี้เป็นของประเทศไหนขอให้ทั้งสองประเทศเจรจาต่อรองให้สำเร็จ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับคอมเมนต์ว่า เหมือนกับอินโดนีเซียและมาเลเซียเลยมีความคล้ายคลึงกันมากมาย ชื่อก็ต้องเคารพซึ่งกันและกันสิ่งสำคัญคือสันติภาพ คอมเมนต์ของคนถัดมาครับเป็นชาวเวียดนามคอมเมนต์ว่า ฉันอายุ 33 ปีในปีนี้แต่ฉันไม่เคยได้ยินศิลปะการป้องกันตัวของเขมรมาก่อน ซึ่งก็มีชาวไทยมาคอมเมนต์กลับนะครับคอมเมนต์ว่าใช่แล้วถ้าสมมุติไทยเข้าร่วมซีเกมกัมพูชาก็อ้างสิทธิ์ไทยเลยไม่ส่งไป และก็มีคอมเมนต์ตอบกลับอีกหนึ่งคนนะครับเป็นชาวเวียดนามคอมเมนต์ว่าสนับสนุนประเทศไทย คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ เป็นชาวกัมพูชา คอมเมนต์ว่า ถ้าประเทศไทยส่งนักกีฬาไปแข่งกุน ขแมร์ กัมพูชาก็จะส่งนักกีฬาไปแข่งกับประเทศไทย แต่ถ้าไม่ก็ต่างคนต่างอยู่ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ซีเกมนั้นสำคัญชะไหนที่แต่ละคนพยายามเข้าแข่งขันกีฬาพื้นเมืองของตน เพื่อคว้าเหรียญทองให้ได้มากที่สุด คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า กีฬาควรสร้างความสามัคคี ฉันอยู่ในกัมพูชามา 4 ปี กุน ขแมร์ก็เพิ่งได้ยินเป็นครั้งแรก คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ เป็นชาวมาเลเซียได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ในมาเลเซียเรียกว่าโตมวย ถ้ามาเลเซียจัดการแข่งขันโตมวย ประเทศไทยและกัมพูชาจะเข้าร่วมหรือไม่ คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ เป็นชาวกัมพูชา คอมเมนต์ว่า มวยไทยซีเกม 2025 ในประเทศไทย เราก็จะไม่เข้าร่วม คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ ก็ยังเป็นของชาวกัมพูชาครับ คอมเมนต์ว่า เพื่อนบ้านของฉันกำลังเล่นบทเป็นเหยื่อ คุณต้องการขโมยอะไรอีกจากประเทศที่ร่ำรวยของคุณ และคอมเมนต์ของชาวอาเซียนคนสุดท้ายนะครับ เป็นชาวไทยนะครับ จากคุณกระตาก คอมเมนต์ว่า ขอพระเจ้าจงมอบสติปัญญาให้แด่ชาวเขมร อาเมน และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวอาเซียนเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้จากเพจอาเซียนฟุตบอล เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ